มินิแซนด์วิชชิ้นละ 10 บาท เอาไปทำจัดเบรกก็เหมาะนะ นำขนมปังมา 1 แผ่นทามายองเนสลงไปให้ทั่วนำปูอัดมา 1 แท่งฉีกเป็นเส้นวางลงไป นำขนมปังแผ่นที่ 2 มาปาดมายองเนสให้ทั่วคว่ำด้านที่มีมายองเนสลงไปบนปูอัด บีบมายองเนสเพิ่มด้านบนปาดให้ทั่ว นำปูอัดมาอีก 1 แท่งฉีกแล้ววางลงไปด้านบน นำขนมปังแผ่นที่ 3 มาปาดมายองเนสให้ทั่ว คว่ำด้านมายองเนสลง ตัดขอบขนมปังทั้ง 4 ด้านออก เวลาตัดให้ใช้มีดคมๆ ใช้การสไลด์มีดอย่ากดพิกัดมีดอยู่ในคอมเมนต์ นำขนมปังที่ตัดขอบแล้วมาตัดแบ่งเป็น 4 ชิ้น ตัดถุงแกงให้เป็นเส้นยาวๆ หรือใช้พลาสติกพันขอบเค้กพันให้รอบขนมปัง ติดเทปใส บีบมายองเนส ซอสมะเขือเทศ ปูอัดครึ่งชิ้น โปะปูอัดบีบมายองเนส 1 จุดใส่ไข่กุ้งหรือไข่ปลาปลายช้อน ติดสติกเกอร์เพิ่มความน่ารักพิกัดสติกเกอร์อยู่ในคอมเมนต์ ในคลิปป้าปักใบไม้เพิ่มความสวยงามลงไปด้วย